ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพลูตันทาวน์เปิดบ้านพบแบล็คเบิร์นใครจะเก็บชัยไปได้ติดตามได้ในคลิปนะครับ สวัสดีครับช่อง LSMSport นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันที่ 29 มกราคม 2565 เราจะไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะเป็นคู่ระหว่างลูตันทาวน์นะเจอแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะเจ้ากุหลาบไฟเมื่อก่อนเล่นพรีเมียร์ลีกดีนะแบล็คเบิร์นนะช่วงหลังกลับไปไม่ได้เลยนะฮะ คู่นี้แข่ง 4 ทุ่มนะเคยเจอกันมา 6 เกมเสมอ 2 เจ้าบ้านชนะ 2 ทีมเยือนชนะ 2 6 เกมหลังแบล็คเบิร์นโรเวอร์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับส่วนลูตันทาวน์ก็เก็บชัยได้ถึง 4 เกมเสมอ 1 และแพ้เกมเดียวเท่านั้นฟอร์มดีมากลูตันทาวน์นะ เจอกันมานะผลงานช่วงหลังก็ 2-2 แบล็คเบิร์นโรเวอร์ชนะ 1-0 มีเสมอ 1-1 ลูตันทาวน์ 3-2 ลูตันทาวน์ 2-1 และเป็นแบล็คเบิร์น 4-0 บอลไม่ใกล้เคียงสูสีกันเลยว่ะเดี๋ยวต้องไปดูคนยิงประตูแล้วดูราคาอีกทีนะ เจ้าบ้านลูตันทาวน์ไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาเว้ย เบจิรานะครับเนี่ย24นัด11ประตูอันนี้ก็ยิงมา18ลูกนะ22 28ลูกนะ6คนแรกไม่ธรรมดา มาดูแบล็คเบิร์นโรเวอร์หน่อยโอ้โหเบนเวลตันนะนักเตะชาวชิลีนะไม่แน่ใจว่ากลับไปเล่นนี่เปล่าฟุตบอลโลกแล้วเขาเลือกนะ โซนอเมริกาใต้นะไม่แน่นะ ไอ้ถ้ามันกลับไปมันก็ธรรมดาทีมแบบดานะแล้วฟอร์มที่หลังแบล็คเบิร์นไม่ดีมีสิทธิ์กลับไปเตะทีมชาติ9 15 17ลูกนะ แต่ถ้ารวมตัวนี้ด้วยนะ37ลูกอ่ะ <laughs> โอเคขอดูราคาหน่อยดูราคาก็รู้กลับไม่กลับ กลับจริงๆอ่ะนะเจ้าบ้านแม่งเสมอแล้ว <laughs> ปปลองแม่งเลย ราคาสกอร์สูง2ลูกครึ่งกดต่ำราคาเจ้าบ้านต่อปอลองเสมอก็อยู่เจ้าบ้านแล้วกันส่วนราคาของลูตันทาวน์ แฮนดิแคปนะเจ้าบ้านไหลลงนิดนึงทีมเยือนก็ไหลขึ้นนะ ก็เดี๋ยวดูราคาอีกทีนึงเสมอเจ้าบ้านนะถ้าลองก็ลองทีมเยือนอ่ะลองดีกว่าอันนี้ราคาเสมอถ้าชนะก็ต้องชนะอย่างเดียวถึงได้ตังค์แต่ถ้าราคาอย่างเงี้ย ถ้าเสมอก็ได้ตังค์แล้วนะฮะชนะได้ตังค์ด้วยครับลุ้นบอล2หน้าที่แบล็คเบิร์นโรเวอร์ดีกว่า จัดแบล็คเบิร์นเลยครับ ส่วนคู่ที่2อยู่ที่แชมเปี้ยนชิพครับเป็นคู่ระหว่างมิดเดิลสโบนะเจอโคเวนที่คู่นี้แข่ง 4 ทุ่มนะครับผลงานเจอกันมา 22 เกมตั้งแต่ปี 1995 เสมอ 6 เจ้าบ้านชนะ 11 ทีมเยือนชนะ 5 นะครับ 6 เกมหลังโคเวนที่ก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ถือว่าฟอร์มใช้ได้แต่ส่วนมิดเดิลสโบครับ 6 เกมหลังชนะถึง 5 นะแล้วก็แพ้เกมเดียวเป็นเกมล่าสุดด้วยนะถือว่าบอลโลช่วงนี้ขาขึ้นไม่ธรรมดานะอาจจะมีสะดุดบ้างแต่มองแล้วกระแสก็ยังมานะครับ แล้วเจอกันมาช่วงหลังโคเวนที่ 2-1 2-0 มิดเดิลสโบ 2-0 โคเวนที่ 3-1 1-1 มิดเดิลสโบ 2-1 นะเป็นโคเวนที่ทำได้ดีกว่าช่วงหลังนะขอดูตัว key ก่อนมิดเดิลสโบเมื่อก่อนผมชอบมากนะ เด็กๆเลยนะยุค 80 90 นะ ก็ยิงไป 16 19 บวก 5 24 ลูกนะตัวคีย์ไม่ธรรมดา ส่วนโคเวนที่โอ้โหสองคนแรกยิงกันรวมกัน 20 ลูกนะแม็กกอนดอน 10 นะ แล้วก็วิกเตอร์นะอาโกเยเลสนะครับ 10 20 ลูกนะ ตัวอื่นก็ อันนี้ 8 ลูกนะ28 ลูกถือว่าใช้ได้ มีได้เสียไปคืนนี้เลยโคเวนที่ แต่ต้องบอกว่าบอลโลช่วงหลังไม่ฟอร์มดีจริง มีแค่สะดุดแพ้มาล่าสุดนะ แต่ถ้าต่อเยอะลองก็ได้นะ ราคาสกอร์สูง 2 ลูกควบ กดต่ำคู่นี้แม่งเฉือนแน่ เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะ มีโอกาสเสมอด้วย นะ เจ้าบ้านไหลลงนะทีมเยือนไหลขึ้นนะ ขอดูราคาอีกทีนึง เราก็เล่นแบบลูกล่อลูกชนนะ ต่อแพงก็ลองแม่ง ต่อครึ่งลูกอะ ถ้าต่อปอให้บ้านบนโลกยิงโคที่ก็ยากนะ แต่มีโอกาสยิงได้ วัดใจครึ่งลูกเสมอดีกว่า นะลุ้นสองหน้าที่โคเวนที่คิดว่าน่าจะเสมอได้ <coughs> เสียงหายไอ้เชี่ยโอเค กูนี้จัดโคเวนที่เลยลองไปเลยครึ่งลูกเสมอได้ตังค์เลยนะ ก็ทีเด็ด2ตัววันนี้แบ็คเบิร์นโรเวอร์นะ น่าจะเก็บชัยไปได้นะคู่แรกนะ ส่วนคู่ที่2ก็โคเวนที่นะ โอ้โหบอลรองเท่านั้นนะ คิดว่าเสมอได้ตังค์แน่นอนนะครับ สนใจครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้ครับดูบอลฟรีด้วยนะ ก็ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านในเฮงรวย สวัสดีครับ